สวัสดีครับผมริศรพึ่งยามาพร้อมกับคุณเวียศักดิ์นินกัดนะครับร่วมกันบรรยายมาเกิน10 ปีแล้วนะครับ
ถูกต้องเลยครับ ก็รู้สึกยินดีที่ได้ทำงานกับคุณอดิศรมาครบ1ทศวรรษพอดี
แอตเลติโกมาดริดเคลียร์บอลครับ อัดกันหนักเหลือเกินครับและกองหลังชนะครับ พิเชค เซคิโอ ลามอส เชโรมบัวเต็ง ผู้ตัดสินเป่าให้เป็นลูกตั้งเตะนะครับแล้วก็พยายามที่จะชี้จุดให้เตะ เซคิโอ ลามอส อาเยน ลอบเบน โรนัลดินโญ่ โดนตัดได้ครับจังหวะผ่านของโรนัลดินโญ่ คริสเตียโน โรนัลโด จ่ายบอลเสียอีกแล้วครับผู้รักษาประตูไม่ขยับเลยครับจังหวะนี้ ชาบี เล่นกับบอลด้วยทักษะยอดเยี่ยมจริงๆนะครับเขาครองโอ้โหเป็นประตูที่น่าทึ่งจริงๆครับ ประตูแรกครับ 1-0เขาพยายามหลอกคู่แข่งครับเล่นอย่างชาญฉลาดครับ คาร์บันโย เขาเข้ามาจัดการได้ครับเอาละครับรอดพ้นอันตรายไปได้ ดานิเอล อาเวส ชาบี สองคนนี้ส่งบอลให้กันครับ โรนัลดินโญ่ เป็นการฟาวล์ครับผู้ตัดสินให้ฟรีคิก ออกหลังบาร์เซโลนาได้เตะมุม เอาละครับผมสนุกกับเกมที่เป็นไปในตอนนี้นะครับคุณคิดว่ายังไงครับเนี่ย
ผมคิดว่าได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับ บางจังหวะเล่นดีบางจังหวะก็สเปซสปะเหมือนกัน
ได้บอลคืนมาอีกครั้งหนึ่งครับจากการตัดบอลจังหวะนี้ ซาเบีย เอนันเดส ชาบี อลอนโซ เมสซี่ และก็เข้ามาได้ทันเวลา โรนัลดินโญ่ คว้าไว้ได้ครับจากลูกเปิดครับ ฟองลิเบอรี่ ตัดสินเยี่ยมมากครับจังหวะได้เปรียบครับลิเบอรี่ไปต่อครับซาเบีย เอนันเดส โรนัลดินโญ่ คริสเตียโนโรนัลโดลอยส์เลโอเนลเมสซี่ดูเหมือนว่าจะไม่ล้ำนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินยกธงครับ
น่าจะให้ฝ่ายรุกได้เปรียบนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินและผู้ช่วยไม่ปล่อยเกมให้ได้เปรียบ
คริสเตียโนโรนัลโดเขาทะลุไปแล้วครับ ป้องกันจังหวะแรกได้ครับ สัมผัสบอลได้ดีครับฟานเบอร์ซี โอ้โห โรนัลดินโญ่ครับผ่านไปก็โดนดักเอาไว้ครับ เขาถึงบอลนะ พักครึ่งเวลาครับบาร์เซโลน่านำเราคาดหวังว่าน่าจะยิงกันเยอะนะครับแต่ไม่ใช่ครับคุณคิดยังไงกับเกมนี้ครับ
น่าจะดีกว่านี้นะครับ สถิติบอกนะครับว่าไม่ค่อยมีจังหวะให้ตื่นเต้นหวังว่าเกมน่าจะดีกว่านี้นะครับ
ตรงนี้มีโอกาสลุ้นแล้วนะครับ บอลโดนคานกระดอนกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งดานิเอลเวสสกัดออกไปตามสายตาไปเลยครับ super save เลยนะครับ ผ่านได้แย่อีกแล้วนะครับโกว่าทีมและก็จังหวะการเล่นนั้นจะเสียไปโรนัลดินโญ่ ฟองลิเบอรี่ ฟานเปอร์ซี สองคนนี้ประสานงานกันได้ดีครับ เลโอเนลเมสซี่ ฉลาดมากครับจังหวะนี้ ลอยส์ ชาบี ผ่านดีครับ โรนัลโดเปิดเข้าไปมันง่ายสำหรับกองหลังมากๆครับที่ป้องกันลูกนี้ ฟองลิเบอรี่ โอ้โหจังหวะนี้มีลุ้นแล้วครับเป็นประตูครับแล้วพวกเขาได้ประตูคืน และก็เป็นโรบินฟานเปอร์ซี่
ได้โอกาสเขาก็ไม่พลาดนะครับคุณอดิศรสุดยอดมาก
กลับมาตีเสมอกันได้แล้วนะครับ 1-1 ริคาโด คาวันโย โรนัลดินโญ อาเยลอบเบน เมสซี่ ทักษะนี้สุดยอด เมสซี่ โรนัลดินโญ่เขาเป็นนักเตะที่บงการเกมอยู่นะครับ
ถ้าเขาเล่นดีทีมก็ฟอร์มดีไปด้วยครับ
เข้าปะทะได้ดีครับแต่บอลหลุดไปอีกแล้ว เข้าปะทะได้ดีนะครับแต่ว่าบอลก็หลุดไปครับ กำลังสำคัญของทีมบาดเจ็บครับนี่เป็นตัวยิงเลยนะครับ
ดูแล้วอาการหนักนะครับ น่าเป็นห่วงพวกเขาเหมือนกันเพราะว่าไม่ควรเสียตัวยิงในเกมนี้
โรบิน ฟานเปอร์ซีเขาน่าจะหลุดเดี่ยวไปเจอกับผู้รักษาประตูแล้วครับยังอันตรายครับ ชิปขึ้นไปสักเล็กน้อยครับทั้งสองทีมพยายามบุกนะครับเพื่อที่จะปลดล็อกและชนะให้ได้ครับ เข้ามาป้องกันทีมได้ดีครับไม่งั้นโดนแน่ครับเหลือ7 นาที ผ่านบอลแล้วโดนตัดง่ายเหลือเกิน ฟานเปอร์ซี พวกเขาพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะขึ้นนำนะครับ เซคิโอ ลามอส เลโอเนล เมสซี่ เล่นได้เยี่ยมครับผ่านบอลก็ดี สุดยอดครับสุดยอดต้องกล้าครับแบบนี้ เป็นเกมแข่งขันที่ตื่นเต้นมากๆ